สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ReGame Studio นะครับและในวันนี้เรามาอยู่กับเกม Red Alert 3 ภาค Uprising กันนะครับ ซึ่งมีคอมเมนต์นะครับขอให้ผมว่าอยากเห็นผมเนี่ยเล่น ในโหมด Challenge นะครับเล่นเกม Red Alert 3 ในโหมด Challenge และในวันนี้ผมก็จะมาเล่นให้ดูกันครับ ผมต้องขอบอกนะครับว่าผมเนี่ยเล่นไปแล้ว2ด่านแต่ว่าไอ้ไฟล์ที่ผมอัด2ด่านแรกอ่ะมันมีปัญหาครับดังนั้นผมจะมาเล่นใหม่นะผมขอรวบ2ด่านนี้ใน EP นี้เลยแล้วกัน โดยที่ด่านแรกนะครับจะเป็นเรื่องของนายพลฮิวครับกับหมาของเขา ก็
Well, what do we have here?
ด่านนี้ผม บอกเลยว่า easy มากๆครับเพราะบอทเนี่ยมันจะมีแค่หมากับคนลาบเท่านั้นนะครับ เรียกว่าง่ายมากๆเลย ดังนั้นผมจะสร้างแต่เจ้า ตัว unit ที่เอาไว้สู้กับคนนะครับ
Enemy units detected. Construction complete. Building.
เนี่ยด่านนี้ผมไม่รู้เป็นอะไรนะคือผม lag แค่ด่านเดียวด้วยแรกผมนึกว่า เป็นทั้งหมดในหมวด challenge ผมจะ lag หมดแต่ด่าน2ผมก็ไม่ lag นะครับ คือด่านนี้ผมอาจจะรีบเล่นหน่อยนะครับเพราะว่ามัน lag อ่ะมันไม่ไหวอ่ะ <laughs> ไม่ไหวจริงๆ
Construction complete.
ไปครับ ผมได้เรียนรู้จากด่านนี้มานิดหน่อยละ
Building. Building.
เดี๋ยวด่านนี้เราจะสร้างครับเจ้าตัวรถถังอย่างเดียวเลยนะคนเราจะไม่สร้างเลยเพราะว่าหมาของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเยอะมากๆครับผมจะสร้างแต่รถถังออกมาไล่กระทืบคนนะครับ มา เราจะสร้างเจ้าตัวนี้
Construction complete.
War Factory
New construction options.
แล้วผมจะใช้สูตรลับผมที่ผมได้ไปเรียนรู้มาครับสำหรับด่านนี้นะ
Construction complete. Building.
เนี่ยครับเราจะสร้างเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวหุ่นกระโยกกระเยกเนี่ยหมาเยอะมากเลยเราสร้างคนมาไม่ได้เลยหมดนี้
Construction complete. Building.
สร้างอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวผมจะอัพเป็นเทรดแคทบอ ตี้
Cash bounty ready. Construction complete. Building. Construction complete.
เรียบร้อยครับ ดูดิ หมาเยอะมาก นี่ครับ unit เอาไว้แก้คนแบบเก่งมาก
Select target.
ๆนี่ ขอตังหน่อย ยิง เนี่ยมันสามารถวิ่งไปยิงไปได้มาเลยแบบเก่งมากๆครับ unit ตัวนี้นะ เดี๋ยวรอสัก 3-4 ตัวเดี๋ยวผมไปละ เฮ้ยเดี๋ยวผมกลางบ้านแป๊บนึง
Insufficient funds. New construction options. Construction complete.
มาครับ
Enemy units detected.
มาเข้ามาสี่คันนี้ผมจะวิ่งใส่ละ ผมเอารถแม่ไปบุกด้วย
Insufficient funds.
รถแม่ที่ผมจะเอาไว้เหยียบคนนะครับ มันเหยียบได้ เพราะฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนอกจากคนกับหมา เรียบร้อย เคลียร์ให้หมดครับ แต่คือผมไม่แน่ใจนะเป็นเพราะหมอกหรือเปล่า คือมันเลยกระตุกมากๆเลยตัวเนี้ย
Insufficient funds.
นายพลหิวเดี๋ยว เองโดนกระทืบ
Enemy units detected. Enemy engineer detected.
เนี่ยมันกระตุกมากเลยครับเนี่ย แล้วมันกระตุกเฉพาะในโหมดนี้ด้วยนะ แบบเฉพาะในแผนที่เนี้ย ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะเอฟเฟกต์หมอกหรือเปล่า ผู้ชมแบบทนดูหน่อยนะครับ อันนี้นี่เดี๋ยวผมจะไม่เอาอันนี้ไปเสี่ยง เอารถทับไปเลย ไปเพื่อน ฐานแม่ทับไปเลย นี่แน่
A unit is under attack.
นี่อะทับ ทับ ความยิ่งใหญ่ของโซเวียต <laughs> ฐานแม่มาทับ
Enemy base detected.
โดดไปสตันข้างหลังครับ โอเค
New construction options. On hold. Cancelled. Construction complete.
เราก็สร้างฐานโคนครับเอา
Building.
engineer มายึด เพราะเจ้าตัวหุ่นนี่มันยิงฐานไม่ค่อยแรงเห็นไหมครับ ยิงแบบน้อยมาก เราสร้าง engineer มากลบจุดอ่อนตรงนี้เอา นี่ครับ ยิงแบบช้ามากๆ
Construction complete. New construction options. Training.
ที่จริงเดี๋ยวตรงนี้ฝ่ายตรงข้ามมันจะมีฐานเครื่องบินอีกฐานหนึ่งครับ อยู่ข้างหลังนี้ เราต้องทำลายเหมือนกัน แต่ผมเลือกที่จะจัดการฐานคนก่อน มันจะได้ spam unit มาขัดขวาง engineer เราไม่ได้นะครับ
Cash bounty ready.
อุ้ย
Unit lost.
เฮ้ยมันสร้างออกมาตอนไหนเนี่ย เรียบร้อย เอ้า ยังสร้างเครื่องบินไม่เสร็จเหรอเพื่อน โดน
New construction options.
ยึดฐานแม่เลยครับ เจอความเกรียนเข้าไป
Select target.
อ่ะ select bounty จะได้เงินเพิ่มสร้าง engineer ได้เร็วขึ้นกว่าเดิม easy ครับ
Building captured. New construction options.
นี่นะ
A unit is under attack.
เอ้ย
Training.
New construction options.
โดนหัดขวางนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ แต่เราเสร็จละชนะละ <laughs> ศัตรูมีแค่นี้จริงครับ เนี่ยมันส่งมาแค่หมาอย่างเดียวเลยแบบง่ายมากเลยครับด่านนี้นะ
Insufficient funds.
ดูไม่มีพิษไม่มีภัยครับกัดอะไรไม่ได้เลยเรามีแต่เศษเหล็ก ไปเพื่อน
Enemy building captured.
GGWP ปะเนี่ย
Enemy building captured.
เรียบร้อย ครับ
You are victorious.
เนี่ยน่าจะแหลกเพราะหมอกนั่นแหละ
You've got a few good moves for a little whelp. I'll give you that.
และในภารกิจที่2นะครับก็เป็นเรื่องราวระหว่างศิษย์ล้างครูนะครับซึ่งเราเนี่ยจะต้องเข้าไป ยุติสงครามนี้นะครับด้วยการกระทืบทั้งสองคนนะครับ <laughs> โอเคเราไปเริ่มเลยดีกว่าครับ
You have no place here, Gaijin. This dispute is between Kenji and myself.
เขาทะเลาะกัน อยู่นะครับเนี่ย
Do not come between us. Yes, if you knew what's best for you, you'd just stay out of the way. Go ahead. Run along.
เนี่ยครับเขากำลังแบบทะเลาะกันอยู่นะเขาสองกำลังเนี่ยกำลังสู้กันอยู่ครับส่วนเรานี่เป็นมือที่3เข้ามาแทงทุกคนนะครับ <laughs> เนี่ยโอ้โห ฟาดฟันกันอย่างหนักหน่วง ไม่เป็นไรครับเรานี่แบบเป็นมือที่3แล้วเราชิวๆครับ <laughs> หักหลังที่ทุกคน
Construction complete. Building. Building.
ดีครับเราก็ฟาร์มชิวๆนะบอท2ตัวนี้มันจะไม่ทำอะไรกันเลยนอกจากตีกันนะครับถ้าเราไม่เอาแบบทหารเราแบบไปเสนอหน้าซะก่อนนะบอท2ตัวนี้จะตีกันอย่างเดียวเลย ซึ่งตอนนี้เราก็ฟาร์มไปชิวๆก่อนนะครับ
Construction complete.
นี้ผมจะสร้างฐานคนก่อนนิดนึงนะเพราะว่า
New construction options.
ผมจะเอาเนี่ย
Building. Construction complete.
engineer ไปยึดตรงนี้ครับ
Building.
สร้างนี่ก่อน สร้างฐานไฟก่อนเดี๋ยวไฟไม่พอสร้าง
Construction complete. New construction options. Building. Low power. Construction complete.
CV
You need engineer?
ไปเพื่อนเดี๋ยวนะ วิ่งไปทางไหนเนี่ย
What? Might be useful.
Training. Construction complete.
ไปหมดอีกแล้ว
Building.
นี่ครับเราก็สร้างตัวนี้รัวๆเหมือนเดิมครับ
Building.
unit สู้คน เนี่ยเราก็ปล่อยให้ศิษย์กับครูเขาต่อยกันอยู่นะ ยิงกันเองส่วนเรานี่เป็นมือที่3ครับเรารอแบบหัวเราะอยู่ข้างหลังก็พอละ
Oil derrick captured. Construction complete.
นี่ก็มีคำแนะนำครับบอกว่าสองฝั่งนี้กำลังกระทืบกันอยู่ให้เราแบบเลือกจังหวะเหมาะสมเข้าไปแทงข้างหลัง
Building.
Yes? Oh, good. I really gotta go. Okay, okay.
On hold. Insufficient funds. Construction complete.
ไปครับ เราก็สะสมกองกำลังไปพลางๆครับตอนนี้
New construction options. Construction complete. Building. Insufficient funds.
ไปกลางบ้านเสร็จ ผมจะไม่ไปเฉียดตรงนี้นะ เพราะว่ามันมีบอทมาสร้างฐานตรงนี้ครับ ถ้าบอทมันเห็นเราก่อนเนี่ย บอทมันจะ เปลี่ยนเป้าหมายมาตีเราแทนนะครับ
On hold.
รอเขาสู้ไปก่อน
Insufficient funds.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ที่จริงผมชอบแอนิเมชันการสร้างของภาคนี้นะ มันดูสวยดีอะ
On hold. Insufficient funds.
สร้างไปก่อนนะครับ รอเขาสู้กันเองนะ ตัดกำลังตัวเองไปเรื่อยๆ
New construction options. Construction complete. Insufficient funds.
อันนี้ผมยังไม่สร้างนะ รอเสร็จทีโลง
On hold.
แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งเราต้องรอจังหวะที่ถูกต้องจริงเนี่ย เขาบุกเข้าเป็นฐานกันแล้วนะ บอทมันสู้กันเองเลย ถ้าเราแบบไม่ไปยุ่งนะครับ บอทมันจะตีกันเองจนตายไปข้างหนึ่งเลยก็ได้
Insufficient funds.
แต่เกมนี้เราค่อนข้างรีบครับ เดี๋ยวเราจะบุกละ รอสักแป๊บหนึ่ง เอามันเลยจะเสร็จเพื่อน มันเลยจะเสร็จ เสร็จสักที
Construction complete.
ได้ละ
Insufficient funds. Training.
ไป ผมเล่นสูตรเดิมนะ ใช้ตัวนี้ละลายกองทัพราบ แล้วก็เอา engineer ไปยึดบ้าน เดี๋ยวรออีก2คัน ผมบุกเลย ตอนนี้เขาสู้กันอยู่นะครับ
Insufficient funds.
What was that again?
อีกนิดนึง อีกนิดนึงจะได้ละ อีกคันเดียว ใจเย็นครับ เราจะได้ไม่ เสียกองทัพทั้งหมดของเรา
Insufficient funds.
ขออีกนิดนึงเพื่อน ไป
Building. On hold.
Cash Bounty ครับ
Cash bounty ready. Insufficient funds.
We have lots of ammo.
Who's next? Keep your belt on, boys. Anybody around? I am here now. Sickle Patrol. Yes? Who needs a ride? Hey, boss. Oh, yeah!
ทหารฝ่ายตรงข้ามมันอยู่ตรงนี้นะ เราโดดขึ้นมาตรงนี้แล้วครับ
Insufficient funds.
What is it? Yes,
On hold.
นี่
You have disturbed the order of this battle. Did I not warn you?
ขออนุญาตแทรกกลางระหว่างความขัดแย้งนะขอรับ นี่อ่ะ unit ธนูตัวนี้ผมว่ามันเก่งดีนะสำหรับภาคเนี้ย
Oil derrick captured.
เนี่ยครับ วิ่งมันมี skill ในการอันนี้นะยิงหมู่แล้วก็วิ่งปาดเอา อยู่เฉยๆไม่ได้ครับไม่งั้นจะโดน skill มันต่อทำลาย ยิง มาครับ Combat Engineer เรามาละ
Poor guy like me? No problem.
ภาคนี้ Engineer เป็น Combat จริงครับ Engineer มีปืนผมยังชอบเลย
Oil derrick captured. Enemy building
เรียบร้อยครับ
New construction options.
What is it? Getting paid by the bullet. Got it, HQ. But I suppose it has value. You heard the boss. People down. Combat engineer.
Enemy building
ยึดครับยึด
New construction options.
ยึดให้หมด ทุกอย่างเป็นของเราแล้วตอนนี้
Enemy building captured. New construction
เรียบร้อย เดี๋ยวอันนี้ผมว่าผมอาจจะต้องสร้างเรือสักหน่อยนะโอเคครับ
Construction
บุกไปหาลูกศิษย์เลย
Training.
จะสร้างเรือมาทำลมไปฐานตรงนี้ทิ้ง ไปสร้างในน้ำซะได้
You need engineer? Yes?
ไปเพื่อน
What was that again? Yes? Let's move some people down. You need engineer?
Construction complete.
I once was
New construction
นี่เรายิงขึ้นจากหลังบ้านได้เลย
A unit is under attack.
เฮ้ย สร้างเครื่องบินได้เหรอเนี่ย
Select target.
ถล่มครับ
Unit lost.
มา
A unit is under attack.
เอ้าทำไมเมื่อกี้มันไม่ยิงจากด้านล่างขึ้นเข้ามา เคลียร์ทิ้ง มาครับ engineer ผมมาละ ขออนุญาต loot ฐานนะจ๊ะ
Enemy building captured.
ยึดไปเลยครับยึดไปเลย
Enemy building captured. New construction options.
เอ้า
Our base is under attack.
เลือกโดดลงข้างล่างแต่ดันอันนี้โดดไม่ผ่านซะงั้น
Kenji knows no discipline. This is why we lost this day.
โอ้โหโทษลูกศิษย์เฉย สมกับเป็นศิษย์จารย์จ้องจะล้างแค้นกันจริงๆโทษลูกศิษย์กันเฉยเลยโทษกันไปโทษกันมาครับ
Construction complete. Building. Our base is under attack.
นี่สร้าง engineer นี้เลยแล้วกัน
I once was professor.
A unit is under attack. Construction complete.
อารมณ์
Insufficient funds. Training. Cash bounty ready.
จัดการครับ จัดการ
Our base is under attack.
โดด
Insufficient funds.
อ้าวเหลือฐานเดียวแล้วนี่
You are victorious.
GG ครับผม ศิษย์จารย์
You didn't win. Shinzo weakened me before you even showed up. Next time it will be different.
ศิษย์อยากจะล้างแค้นจารย์ครับแต่โดน <laughs> มือที่สาม ท่ามกลางความขัดแย้งเราก็โผล่มา โอเคครับถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืม กดไลค์และกด Subscribe นะครับและในครั้งหน้าถ้าคุณผู้ชมอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ลงข้างล่างคลิปได้เลยนะครับและในวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ